สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันวันนี้คมพันธุ์มาทอดปลาแดดเดียวค่ะ ปลาช่อนแดดเดียวค่ะฝีมือคมพันธุ์ตุลากันค่ะมาดูเลยนะคะ ทอดปลาแดดเดียวเรา ทอดไฟอ่อนๆเลยค่ะ ไฟระดับกลางนะคะไฟระดับกลาง ค่อยๆทอดแล้วก็ค่อยๆกลับค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับ ช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชม มาให้กำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เราก็จะกลับ พลิกกลับเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ยังไม่ได้ตากแดดเด้อค่ะพี่น้องก็ เมื่อวานก็ได้ตาก2 ชั่วโมง พรุ่งนี้เช้าจะตากอีกอยู่ค่ะ วันนี้ก็เลยนำมาทอด กินกับข้าวแลงค่ะพี่น้อง กุมพันก็เพิ่ง เดินทางมาจากสระแก้วเพิ่งมาถึงชัยภูมิค่ะ ออกจากสระแก้วเที่ยง ออกจากสระแก้วเที่ยงค่ะ เพิ่งมาถึงชัยภูมิเมื่อตะกี้นี่ค่ะพี่น้อง เขา กรอบสักหน่อยก่อนแล้วค่อยกลับนะคะ อันนี้หนังถลอกแล้วค่ะ ไฟอ่อนๆนะคะพี่น้องเดี๋ยวจะไหม้ก่อนค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ช่องโคมพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ทอดปลาแดดเดียวเลยค่ะพี่น้อง ทอดไปอ่อนๆเลยค่ะ ทอดใจเย็นๆนะคะ เนี่ยค่ะ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะพี่น้อง ตำแล้วก็ตำน้ำพริก น้ำพริกเขียวอะ ตำน้ำพริกเขียว
เดี๋ยวก็ว่าที่หมาเดี๋ยวก็ว่าบ่หมาเตี้ย
ปั๊บ
เออ เป็นไหนอยู่จังไหนกินจังไหนเออ เป็นสาวขึ้นก็เก้าแล้ว
เอามาดูนะคะ ก็ กำลังเหลืองแล้วค่ะ ปลาแดดเดียวด้วยค่ะพี่น้องปลาแดดเดียวค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ ตุลากันค่ะ จะทอดให้ FC ดูเต็มกระทะเลยค่ะสวยๆนะคะ สวยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะตากแดดอีกรอบสักแดดหนึ่งก่อนค่ะ ตากแดดอีกสักแดดหนึ่งก่อนค่ะ จะได้ส่งไป เพชรบุรีค่ะ ส่งไปให้ พี่สาวค่ะ พี่สาวสั่งปลาแดดเดียวค่ะ
ไปไหนมา
ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ทอดไฟอ่อนๆค่ะ ให้เขาเหลืองๆกรอบๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะทอดไฟอ่อนๆเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ
เพื่อนมานี่
ปลาช่อนแดดเดียวสูตรเด็ดเคล็ดลับ ช่องคมพันธุ์ ตุลากันค่ะ
ยายขอไปกองไว้เที่ยง อยากได้ก็เอาโลดยาเลย
สำหรับสูตรการทำปลาช่อนแดดเดียวนะคะ ปลา1 กิโล ปลา1 กิโลคุมพันจะใส่ เกลือ
โรงเรียนเขียงอันนี้นะ
ใส่เกลือครึ่งทัพพีค่ะปลา1 กิโลใส่เกลือครึ่งทัพพี ใส่น้ำตาลครึ่งทัพพีน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ใส่ น้ำมันงาค่ะใส่น้ำมันงาลงไปด้วย ใส่น้ำมันงาลงไปด้วย1
โอ้ยยายไม่เห็น
ทัพพีค่ะ ใส่ผงนัวปลายช้อนค่ะ
เสียมาให้ยายนั่นน่ะ
แล้วก็ ข่าตะไคร้กระเทียมรากผักชี ข่าตะไคร้กระเทียมรากผักชี ก็ใส่ประมาณ ครึ่งทัพพีค่ะ
ไม่เห็นยาบ่
แล้วก็ หมัก นวด ใช้ถุงมือแล้วก็นวด นวดให้เขาเข้าเครื่อง นวดประมาณ 8 นาทีค่ะ นวดประมาณ 8 นาที กุมพันลองนวดดูเมื่อวานเนี่ยค่ะ 8 นาทีค่ะ บอกสูตรปลาแดดเดียวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปลา1 กิโล ปลา1 กิโลใส่เกลือ ครึ่งทัพพีค่ะ
มันจะมาเอา
ใส่เกลือครึ่งทัพพี ใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายครึ่งทัพพีค่ะ ใส่น้ำมันงา1 ทัพพี ใส่ตะไคร้ ข่าตะไคร้กระเทียม รากผักชีตำโขลกให้เข้ากันค่ะ ประมาณครึ่งทัพพีค่ะ มานวดใส่ด้วยกันหมัก นวดไปประมาณ 8 นาทีเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ปลาแดดเดียวที่อร่อยมากเลยค่ะ ผงนัวใส่ประมาณปลายช้อนค่ะ เวลาเราทอดเราก็จะทอด ไฟอ่อนๆเลยค่ะ ทอดไฟอ่อนๆนะคะพี่น้องเด้อ อย่าใจร้อนเด้อ ทอดปลาแดดเดียวต้องทอดไฟอ่อนๆ นี่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ปลาแดดเดียวค่ะ ปลาช่อนแดดเดียวค่ะพี่น้อง ปลาช่อนแดดเดียว อร่อยเลิศเลยค่ะ รสกลมกล่อมค่ะ นี่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ ทอดไฟอ่อนๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อแซ่บๆ
ว้า
ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ปลาช่อนแดดเดียวค่ะ ทอดปลาช่อนแดดเดียวด้วยค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ ปึ๊บปึ๊บ ทอดนานไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวจะไหม้ค่ะ นี่ค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ ปึ๊บ นี่ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ ปลาช่อนแดดเดียว
นี่หมูเช้า
แซ่บๆเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ กุมพันหมักใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ หมักใส่ตู้เย็นไว้ก็สามารถที่จะนำมาทอดได้เลยนะคะ ใส่ช่องฟิตไว้ก็ได้ นี่ค่ะ ก็จะสวยเลิศเลยค่ะ
เลยหม้อก็กินไม่ใหญ่
สุดยอดเลยค่ะ
มาเช้า
นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะปลาช่อนแดดเดียวค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องโคมพันตุลากันอร่อยอร่อยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ปลาช่อน1 กิโลจะใส่เกลือครึ่งทัพพีนะคะ ใส่เกลือครึ่งทัพพี ใส่น้ำตาลครึ่งทัพพีค่ะ เกลือครึ่งทัพพี น้ำตาลทรายครึ่งทัพพี แล้วก็ใส่น้ำมันงา1 ทัพพีค่ะ ใส่ผงนัวปลายช้อนค่ะ ข่าตะไคร้กระเทียมรากผักชี โขลกให้ละเอียดนะคะ ตำผสมกันก็ประมาณครึ่งทัพพีค่ะ แล้วก็มานวดผสมคลุกเคล้ากัน นวดใช้เวลาประมาณ8 นาทีค่ะ แล้วก็นำ หมักไว้ก่อนนะคะ หมักไว้ก่อนประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็นำไปตากแดด ถ้าไม่ตากแดดก็ อัดใส่ช่องฟรีซไว้เลยค่ะ แล้วก็นำมาทอดได้เลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ เสร็จแล้วค่ะปลาช่อนแดดเดียวสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคงพันตุลากันค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ